ห้องรับแขก ห้องรับแขก 客厅ห้องรับแขก โต๊ะ โต๊ะ โต๊ะ是桌子โต๊ะ โต๊ะ โต๊ะ โต๊ะรับแขก โต๊ะรับแขก 接待客户桌โต๊ะรับแขก โต๊ะรับแขก โต๊ะรับแขก 接待客户桌โต๊ะรับแขก เก้าอี้ เก้าอี้椅子เก้าอี้ เก้าอี้椅子เก้าอี้ โต๊ะ โต๊ะ 桌子โต๊ะ โอ这个是母音โอ โอ ตอโอโต ตอโอโต ตีโต๊ะ ตอโอโต ตีโต๊ะ โต๊ะ桌子โต๊ะ รับแขก รับแขก รับแขก是接待客户รับแขก รออะบอรับ รออะบอรับ ขอแอกอแขก ขอแอกอแขก รับแขก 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 เก้าอี้เก้าอี้是椅子เก้าอี้ กอเอาเกาโทเก้า กอเอาเกาโทเก้า ออีอีโทอี้ เก้าอี้ เก้าอี้ โซฟา โซฟา โซฟา就是沙发โซฟา来自英文的โซฟา โซฟา这个是โซฟา โคมไฟ โคมไฟ โคมไฟ是电灯โคมไฟ โคมไฟ这个是โคมไฟ โคมไฟ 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 โคมไฟ这个全部都是โคมไฟ โคมไฟ如果它是这个天灯，天灯叫做โคมลอย โคมลอย โคมลอย天灯ชุด ชุด是套ชุด ชุดเล็ก ชุดเล็ก เล็ก是小ชุดเล็ก是小套或是小份ชุดเล็ก ชุดเล็ก ชุดใหญ่ ชุดใหญ่是大套或是大份ชุดใหญ่ ชุดใหญ่ ชุดเล็ก ชุดใหญ่ ชุดเล็ก ชุดใหญ่ ชุดถ้วยกาแฟ ชุดถ้วยกาแฟ整套咖啡杯整套咖啡杯它会有ถ้วยกาแฟ ถ้วยกาแฟ จานรอง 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 电盘ชุดถ้วยกาแฟ ชุดถ้วยกาแฟ整套会有ถ้วยกาแฟ跟จานรอง จานรอง是整套的ชุดถ้วยกาแฟ ชุดถ้วยกาแฟ ชุดเสื้อผ้า ชุดเสื้อผ้า เสื้อผ้า เสื้อผ้า是衣服整套整套叫做ชุดเสื้อผ้า ชุดเสื้อผ้า ชุด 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 ชออุดอชุด ชออุดอชุด ชุด ชุด ตู้เก็บของ ตู้เก็บของ 置物柜ตู้เก็บของ ตู้เก็บของ ตู้เก็บของ ตู้ ตู้是柜子ตู้ ตู้这个是ตู้柜子ตู้เก็บ เก็บ是收拾เก็บ把东西收好เก็บ ของ收拾收东西เก็บของ เก็บของ เก็บเงิน เงิน收钱存钱เก็บเงิน เก็บเงิน เก็บของ เก็บเงิน ตู้เก็บของ ตู้เก็บของ置物柜ห้องเก็บของ ห้องเก็บของ储藏室ของ ของ是东西跟的ของ ของ ของ东西ของ ของ的ฉัน我ของของฉัน泰语它是讲东西的我，中文就是我的东西。这意思泰语跟中文它是永远颠倒。ของของฉัน我的东西ของของฉัน东西的我，中文就是我的东西ของของฉันบ้านบ้าน是家บ้านของของ是的ฉัน是我บ้านของฉัน家我泰语家的我中文就是我的家我的家บ้านของฉัน บ้านของฉัน บ้านของฉัน我的家บ้านของฉัน ตู้ ตู้ ออูตูโทตู้ออูตูโทตู้ตู้ตู้เก็บ是念เอ没得哭เอเอเอ来自 a อะเอเอเอบอเก็บเอ有围巾的时候，它会把啊取消掉，然后加没的苦在上面。เก็บ เก็บ音不变哈。เก็บอเอบอเก็บ取消掉，加没的苦在上面。เก็บ เก็บหรือ收藏เก็บของของ它是东西或是的ของขอองอของขอองอของของของ ตู้เก็บของ ตู้เก็บของ置物柜รูปภาพ รูปภาพ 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 รูปภาพ是图画，就是用画画的，叫做รูปภาพ รูปภาพ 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 รูปภาพ就是图画，รูปภาพ รูปภาพ。如果它是ภาพถ่าย，它是照片。ภาพถ่าย是用照相机拍出来的，叫做ภาพถ่าย ภาพถ่าย รูปภาพ รูปภาพ是图画，รูปภาพรออูปอรูป รออูปอรูป พออาพอภาพ พออาพอภาพ รูปภาพ รูปภาพ 图画 รูปภาพ ผ้าม่าน ผ้าม่าน ผ้า是布，所以这个ผ้า记中文的ผ้า ผ้าม่าน ผ้าม่าน窗帘 ผ้าม่าน ผ้าม่าน窗帘 ผ้าม่าน ผ้าม่าน ผออาผาโทผ้า ผออาผาโทผ้า มออานอมานเอกม่าน มออานอมานเอกม่าน ผ้าม่าน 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 ผนัง是墙壁，ผนัง ผนัง ผนัง是墙壁，通常ผนัง是我们是指那个水泥做的墙壁。ผนัง ผนัง ผนัง ผนังผนังผนังผอพึ่ง它是高子音，然后นอหนู它要读有高音的，所以我们拼字的时候拼ผอะผะผออะผะผออะผะผออะผะหอนอหอ放在นอหนู的前面，它会让นอหนู变成高音。หอนออะงอหนังหอนออะงอหนังผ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 นัง拼字的时候要这样拼ผอะผะหอนออะงอหนัง可是อะ跟หอหีบ它会取消哈，会没有形状，我们就会念ผนังผนังผนัง墙壁ผนัง ที วี ที วี 是电视 T V 这个 T V 它是来自英文 T V T V 这个是叫 T V 电视泰语的全名我们叫做โทรทัศน์โทรทัศน์就是电视泰语的全名โทรทัศน์โทรทัศน์จอจอ它是荧幕的量词，荧幕的量词就是โทรทัศน์的荧幕或是 T V 的荧幕叫做จอจอจอหน้าจอ荧幕的正面หน้าจอหน้าจอหน้าจอปีจอปีจอ是狗年属狗的ปีจอปีจอแบนแบน是扁扁的แบนแบน是扁扁的แบน这个就是扁扁的叫做แบนแบน它是扁扁的แบน ที วี ที วี ทอ อี ที ว อี วี ที วี ทอ อี ที ว อี วี ที วี 电视 ที วี จอ จอ อ จอ จอ อ จอ จอ แบน แบน บอแอนอแบน บอแอนอแบน แบน扁扁的แบน ทีวีจอแบน ทีวีจอแบน ทีวีจอแบน它就是薄型电视或是液晶电视ทีวีจอแบน ทีวีจอแบน ทีวีจอแบน แขวนแขวน是挂แขวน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 这个是รูปภาพแขวนอยู่บนผนัง รูปภาพแขวนค่ะแขวนแขวนแขวน这个也是แขวนแขวนแขวนค่ะ衣服帽子กระเป๋า กระเป๋า 包包กระเป๋า 包包啊上衣เสื้อเสื้อเสื้อค่ะหมวก帽子หมวกหมวก这个都是แขวน它是挂着东西挂着在上面哈叫做แขวนแขวนแขวน就是东西挂着在上面叫做แขวนแขวนข้างข้างข้าง它是旁边边边或是边边面哈面哪一面的面哈面ข้าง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 叫做旁边旁边或是边边ข้าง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 ซ้ายข้างซ้าย左边ข้างขวาข้างขวาข้างขวา右边ข้างนอกข้างนอก外面ข้างในข้างใน里面ข้างบนข้างบน上面ข้างล่างข้างล่าง下面แขวนแขวน这个发音แขวน哈แขวนขอวอ它是同时发发ขอวอ同时发音ขอวอแอนอแขวนขอวอแอนอแขวนแขวน挂着แขวนขอวอแอนอแขวนแขวนแขวน哈过แขวนข้างขออางอขางโทข้างข้างขออางอขางโทข้างข้างล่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 าง是下面ล่าง这个下面叫做ล่างล่างล่างบนบน一上面บนบนบน 祈求神佛时，承诺会有东西来还愿，叫做บน。祈求神佛有承诺会拿东西来还愿，叫做บนบนบน。我们บน好了，如果有成愿的，我们会拿东西来还愿，叫做แก้บน แก้บน แก้บน แก้บน就是要把东西拿来还愿，แก้บน แก้บนล่างล่าง是下面ล่าง ออางอลางเอกล่าง ออางอลางเอกล่าง ล่าง บน泰语两个字，泰语两个字我们是读哦的音，哦的音，哦哈，哦有尾音的时候，它会变成无形哈。อโอนอบน บโอนอบนโอ有尾音的时候，它会变成无形哈。บน อโอนอบน อโอนอบน โอ有尾音时变成无形哈，只剩下บนบน บน บน上面บน บทสนทนา บทสนทนา会话บทสนทนา ห้องรับแขก ห้องรับแขก客厅ที่บ้านฉัน ที่บ้านฉัน是我家ห้องรับแขกที่บ้านฉัน我家客厅ห้องรับแขกที่บ้านฉัน มีโซฟาชุดใหญ่ มีโซฟา有沙发ชุดใหญ่是大套มีโซฟาชุดใหญ่有大套沙发ห้องรับแขกที่บ้านฉัน มีโซฟาชุดใหญ่ รับแขกที่บ้านฉัน มีโซฟาชุดใหญ่ ค่ะ这个ห้องรับแขก ห้องรับแขก ห้องรับแขกที่บ้านฉัน มีโซฟาชุดใหญ่这个是โซฟาชุดใหญ่ ห้องรับแขกที่บ้านฉัน มีโซฟาชุดใหญ่我家客厅有大套沙发ห้องรับแขกที่บ้านฉัน มีโซฟาชุดใหญ่ ห้องรับแขกที่บ้านฉัน มีโซฟาชุดใหญ่ หน้าโต๊ะรับแขก หน้าโต๊ะรับแขก หน้า是前面โต๊ะรับแขก接待客桌โต๊ะรับแขก หน้าโต๊ะรับแขก 接待客桌前面หน้าโต๊ะรับแขก มีทีวีจอแบน มี是有ทีวีจอแบน薄型电视มีทีวีจอแบน有薄型电视มีทีวีจอแบนหน้าโต๊ะรับแขกมีทีวีจอแบนหน้าโต๊ะรับแขกมีทีวีจอแบนหน้าโต๊ะรับแขก接待客户桌前面มีทีวีจอแบน有薄型电视หน้าโต๊ะรับแขก接待客桌前面就是在沙发的前面它有接待客桌接待客桌的前面มีทีวีจอแบนมีทีวีจอแบน有薄型电视หน้าโต๊ะรับแขกมีทีวีจอแบนหน้าโต๊ะรับแขกมีทีวีจอแบน接待客桌前面有薄型电视หน้าโต๊ะรับแขกมีทีวีจอแบนมีรูปภาพมีรูปภาพ有图画มีรูปภาพแขวนแขวน是挂แขวนอยู่บนผนังแขวนอยู่บนผนัง挂在墙壁上แขวนอยู่บนผนัง挂在墙壁上แขวนอยู่บนผนัง มีรูปภาพแขวนอยู่บนผนัง มีรูปภาพแขวนอยู่บนผนัง有图画挂在墙壁上มีรูปภาพแขวนอยู่บนผนัง มีรูปภาพแขวนอยู่บนผนัง มีรูปภาพ有图画แขวนอยู่บนผนัง挂在墙壁上มีรูปภาพแขวนอยู่บนผนัง มีรูปภาพแขวนอยู่บนผนัง มีรูปภาพแขวนอยู่บนผนัง มีตู้เก็บของ มีตู้เก็บของ有置物柜อยู่ข้างล่างทีวีอยู่ข้างล่าง是在下面อยู่ข้างล่างทีวี在电视台的下面อยู่ข้างล่างทีวีมีตู้เก็บของอยู่ข้างล่างทีวี มีตู้เก็บของอยู่ข้างล่างทีวี有置物柜在电视台的下面มีตู้เก็บของอยู่ข้างล่างทีวีมีตู้เก็บของมีตู้เก็บของ有置物柜อยู่ข้างล่างทีวีอยู่ข้างล่างทีวี在电视台的下面มีตู้เก็บของอยู่ข้างล่างทีวี有置物柜在电视台的下面มีตู้เก็บของอยู่ข้างล่างทีวีมีโคมไฟมีโคมไฟ有电灯มีโคมไฟมีโคมไฟอยู่ข้างข้างโซฟาอยู่ข้างข้างโซฟาอยู่ข้างข้าง在旁边โซฟา是沙发อยู่ข้างข้างโซฟา在沙发旁边มีโคมไฟอยู่ข้างข้างโซฟามีโคมไฟอยู่ข้างข้างโซฟา有电灯在沙发旁边มีโคมไฟอยู่ข้างข้างโซฟามีโคมไฟอยู่ข้างข้างโซฟามีโคมไฟ有电灯อยู่ข้างข้างโซฟา在沙发旁边มีโคมไฟอยู่ข้างข้างโซฟา有电灯在沙发旁边มีโคมไฟอยู่ข้างข้างโซฟามีผ้าม่านสองชั้นมีผ้าม่าน有窗帘สองชั้น两层这个泰语的那个数字跟量词通常会放在名词的后面，可是中文它会把数字跟量词放在名词的前面。มีผ้าม่านสองชั้นสองชั้น就是两层ผ้าม่าน是窗帘ผ้าม่านสองชั้น两层窗帘มีผ้าม่านสองชั้นมีผ้าม่านสองชั้น这个是窗帘ผ้าม่านสองชั้น两层มีผ้าม่านสองชั้นมีผ้าม่านสองชั้น有两层窗帘มีผ้าม่านสองชั้น。